สวัสดีครับ เครื่องคั่วกาแฟศิวะทายินวันนี้ จะมาไลฟ์นะครับ เครื่องที่ จะส่งมอบในพรุ่งนี้นะครับที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ แล้วก็เตรียมสาธิตคืออันนี้เพิ่งเสร็จเอี่ยมๆเลย พรุ่งนี้เช้าจะเดินทางเลยจะทดลองคุณมาลัยจะทดสอบนะครับ คุณมาลัยทดสอบเครื่องขนาดกี่ คั่วได้สารกาแฟแล้วคุณมาลัย คั่วได้สารกาแฟอะไรครับ อะไรนะ กาแฟ defect กาแฟมีปัญหานะกาแฟแบบว่าที่มันมีปัญหาไม่สม่ำเสมออะไรพวกนี้นะฮะเราทดลองเครื่องนะฮะ ถ้ากาแฟ defect คั่วแล้วเสมอเนี่ยก็กาแฟดีๆก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เนี่ยก็จะเป็นเครื่องรุ่นที่เป็น สีทองแดงนะฮะกับคอมพิวเตอร์นะครับ อีกเครื่องหนึ่งก็ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะเหมือนกันนะฮะ วันจันทร์เราจะไปส่งตีรังแล้ววันจันทร์ ไปส่งนะฮะวันจันทร์ไปส่ง คือให้เจ้าของท่านเครื่องท่านนี้ที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยเดี๋ยวก็ดูไปด้วยกันเลยนะฮะ ก็ดูไปพร้อมกัน มันเครื่องรุ่นเดียวกันเลยครับแต่คนละสีนั่นเอง นะฮะโอเคเครื่องแม่ฮ่องสอนทดสอบไปเรียบร้อยแล้วครับ นี่เราก็จะทดสอบว่าวันนี้ ฝนตก บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวก็ส่งทดสอบเสร็จก็จะเลิกใส่เครื่องให้เย็นแล้วก็ แรปแล้วก็จะยกขึ้นรถนะครับ เมื่อกี้ เอ้า อุณหภูมิสลับกัน
ใช่
สลับกัน
ดึงสายออก
เดี๋ยวดึงสายออกเปลี่ยนคือตอนนี้ผมใส่อุณหภูมิผิดไปนะครับตอนนี้นะเห็นไหม ผมเอา ET เป็น BT BT เป็น ET นะสลับกันเนาะเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ทดสอบเปลี่ยนสายให้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดคนอื่นเจอปัญหาอย่างนี้ใส่ผิดใส่ถูกก็ไม่ตกใจนะครับ แล้วก็สลับสายกันนะคุณมาอะไรมาดึงผมหน่อยมาถ่ายผมหน่อยผมจะดึงสายให้ดู อันนี้มาสลับสายมันมานี่มานี่มานี่ นี่มาดูนี่มาดูนี่นะ ตัวนี้มันสลับข้างกันนะซ้ายขวานะไม่ตกใจนะก็แค่ถอดเปลี่ยนนั่นเองครับ อันนี้มาใส่ข้างนี้แค่นี้ไม่มีอะไร เดี๋ยวแต่กราฟมันจะแปลกๆหน่อยนะ อุ้ย
ยุง
บ้าตีไปไม่ได้ครับตี แล้วกล้องมันสะเทือน อ่ะเสร็จแล้วแค่นี้แหละมันก็เข้ามาค่ากราฟที่ปกติแล้ว แต่ว่านี้ค่านี้มันจะหายไปแป๊บหนึ่ง
ปกติ
เห็นไหม <laughs> กราฟประหลาดประหลาดเลยนะ กราฟมันวิ่งสวนทางกันเลย อันนี้เป็นไรครับอันนี้เพิ่งเครื่องเอี่ยมๆเลยครับเพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เอง เราทดสอบนะครับตอนนี้นะฮะ ไฟบ้านเรา214โวลต์นะฮะ มีไฟ 0.9 แอมป์แค่1แอมป์เองนะครับ ไฟตรงบ้านเราก็ตอนเย็นๆก็จะตกนะครับ ก็ถ้าท่านใดลูกค้าท่านใดถ้าตกต่ำกว่า210โวลต์นะฮะ ไม่แน่ไม่ใช้นะครับเครื่องนะฮะ ให้ใช้เป็นเครื่องสำรองไฟนิดหน่อยหรือไม่ที่เป็น UPS ด้วยนะฮะ เราก็มีจำหน่ายให้นะครับพร้อมเครื่องไปเลยนะครับ เดี๋ยวคุณมาลัยก็อันนี้ตัวนี้เป็นเครื่อง1กิโลกรัมสีทองแดงแล้วก็ ต่อเข้ากับไซโคลนนะครับ แต่ก็ช่าง
ถ้าจะมี
ไปเอาตรงนี้ปลายทางออกมาหน่อยดิ ปลายทางตรงนี้อยู่ตรงนั้นผมแขวนไว้อยู่เห็นไหมมาร้อยหน่อย จะได้ต่อท่อไปง่ายๆคราวนี้ มันมานี่มันไม่มีตัวทางออกนะฮะผมต้องทำแป้นไว้อยู่ เดี๋ยวก็เอาไว้ใส่เพื่อจะได้ทางออกไปได้เรื่อยๆนะฮะเห็นไหมกลิ่นมันมาคือกาแฟ defect เนี่ยมันกลิ่นมันจะมาแรงมันปัญหาโน่นนี่นั่นไม่รู้มันเนี่ย เพิ่งคั่วแป๊บเดียวมากลิ่นมาแล้วแต่สังเกตได้ถ้า วันนั้นที่ผมไปภูเก็ตเนี่ยแล้วเอากาแฟของต่างประเทศมาคั่วเนี่ยมันไม่มีควันเลยฮะ คั่วไป10 นาทียังไม่ทันไม่มีควันเลย เนี่ยควันมาแล้วบึ้มเลย คั่วลองเครื่องเราก็คั่วรอบเดียวนะฮะคือกาแฟ defect มันจะมีทั้งเชื้อราเม็ดแตกมอดอะไรพวกนี้มีมาหมดทุกอย่างเลยฮะ แต่คุณมาลัยก็จะทดสอบดูเครื่องเป็นยังไงก็เอากาแฟไม่ดีมาคั่วดู เห็นไหมครับเนี่ย
สวยแล้ว
สวยยังอย่างนี้คือถือว่าสวยไหม
อืม
สวยกับเครื่องคั่วได้สวยใช่ไหมอย่างเงี้ย
อืม
แต่เนี่ยเห็นไหมกาแฟ defect เห็นไหมมีรามีอะไรเงี้ยนะฮะ เม็ดแตกเม็ด
เนี่ยมันโดน
แต่ defect ของคุณมาลัยเนี่ยเขายังสวยนะโอเคอย่างนี้ถือว่าสวยเนาะ โอเค
คนอื่นก็พรีเมียมแล้วล่ะ
ถ้าเป็นอะไรนะ
คนอื่นพรีเมียม
เป็นเพียงคนอื่นเนาะ ให้บูลลี่คนอื่นไม่ได้เขาแล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์คนทำ วันนี้มีพร้อมโปรแกรม Artisan และคอมพิวเตอร์นะฮะในเครื่องนะครับ
คะคุณเฉย
ชุดนี้ก็ 140,000 บาทเนาะ
คุณเฉย
เป็นเครื่องของสีทองแดงนะครับตัวสีทองเหลือง อยู่ในลังไม้ตีส่งผ่านจังหวัด นะครับ ก็ขวด1 กิโลกรัมไปเรื่อยๆถ้าใครอยากจะไปดูที่จังหวัด อำเภอแม่สอดพรุ่งนี้ก็จะเดินทางไปแม่สอดสัก บ่ายๆ ออกแต่6 โมงเช้าให้ถึงแม่สอดสัก บ่าย 2บ่าย 3อะไรเงี้ยก็จะส่งมอบให้เสร็จเลย แล้วก็อาจจะนอนที่ตากแล้วก็เช้าที่ก็กลับมากรุงเทพนะครับ สวัสดีครับผมพี่หลุยวันนี้คั่วอะไรครับคุณไกดี้เดอะออล วันนี้คั่วกาแฟ defect ครับกาแฟเน่าๆครับเพื่อลองเครื่องครับ เดี๋ยวลองดูหน่อยคุณมาอะไรอ่ะคือกาแฟเป็น defect ที่เม็ดแตกเม็ดเชื้อราเม็ดเสียเม็ดไม่สมบูรณ์ทั้งหลายนะไม่ใช่ช่างไม่ใช่ เดี๋ยวเธอถือก่อน เธออธิบายให้แขกฟังให้คนดูฟังหน่อยว่ากาแฟอะไรคั่วอะไรดึงมาดูอธิบายเขาว่าประเด็นเป็นยังไงไปฉันไม่ใช่
อะไรอ่ะ นี่ค่ะสวยแล้วเป็นสีน้ำตาลนะคะเนี่ย
อธิบายก่อนอย่าลืมเลยนะ
แกนหมุน
แกนหมูอ๋อมี
ของใคร
สีทองเหลืองของไอ้นี่อ่ะมันเสียเหรอ
ของใคร
โอ้ยสีเสียของไอ้ริสแกริสจะไม่ส่งไปให้มันเหรอลืมไปแล้วเดี๋ยว
มีป่ะมีทำเผื่อไหม
ช่าง มีแกนหมุนทองเหลืองเกินมาอันนี้เปล่าวะ นี่แหละแกนหมุนทองเหลืองไม่เกินมาอันนี้ใช่ป่ะ เกินมาอันนี้ใช่ไหม ตุ้มตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม อันนี้ก็ใส่เพราะเขาเองไม่ต้องใส่ เอาคุณไดริสมาแล้ว
เล่นไป
ตุ้มคุณมาแล้ว ลืมไปเลยว่าของคุณมันเกินอยู่อันนึงอยู่
ตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ที่ส่งมาเชียงใหม่ไง
อ๋อ
อันนี้มันทำแล้วมันเพี้ยนมันจะต้องมาละอาศัยให้คุณมาคุณไกริสมา คุณไกริสมาค่ะ
เอาวางนี้ดิ
มาหน่อยคุณไกริสนี่ของคุณอยู่นี่ สีทองเหลืองครับไม่ใช่ทองแดง เสร็จแล้วของคุณ ผมว่าลืมว่าของใครมันเกินอยู่อันหนึ่งอยู่ มาแล้ว เดี๋ยวส่งไปให้เนาะ โอเคไกริส ที่เชียงใหม่เอาคือเวลามันมีปัญหาเราก็จะส่งโปรเตเลตให้ใช้ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเนี้ยส่งไปเปลี่ยนนะฮะ โอเค เปลี่ยนให้ คือเวลาทำสีมันมีปัญหาครับว่า ถ้าความร้อนมันไม่ได้เนี่ยสีมันจะเพี้ยนเลยว่าการทำมันจะมีขั้นตอนที่ละเอียดเยอะมาก ใช้จ่ายเลยแพงหน่อย
ถือกล้องถือกล้อง
โอเคครับพี่เดี๋ยวเราส่งไปให้นะเดี๋ยวผมกลับมาก่อน เดี๋ยวผมจะไปแม่สอด พรุ่งนี้เช้าก็ วันอาทิตย์หรือวันจันทร์จะเริ่มส่งให้เนาะไกลิส เปลี่ยนให้แล้ว ก็ว่าอยู่วันเกินของใครจำไม่ได้ว่าของใครไม่ทวงมาแล้วก็ลืมเลย
ไม่สวยทิ้งเลยกาแฟ
ผมติดค้างอะไรใครเนี่ยทวงเลยนะครับ บางทีลืม
สีทองเหลืองเลย ใช้กาแฟไม่ดีมันกลัวสวย
ไอ้กาแฟเป็นไงไหน
สีมัน
นี่กาแฟ defect นะครับเนี่ยของเสียนะครับเนี่ย นี่ของเสียคันกาแฟที่มันเสียเนี่ยเราสามารถจะทำให้มันดีได้นะฮะ คืออย่างนี้ถ้าคุณเครดิตเขาไม่ คือแบบว่าคนทำอะนะ เขาไม่ดีเขาว่าเขาไม่คัดทิ้งเงี้ย เขาสามารถจะคั่วเป็นอย่างนี้ได้นะฮะก็ระวังนิดนึงกาแฟราคาถูกก็อาจจะเจออย่างนี้พวกนี้อย่างเงี้ยกาแฟ defect นะฮะ คั่วมันสวยๆเลยฮะมัน ยิ่งดำๆเน้นๆเนี่ยก็แทบจะไม่เห็นไม่รู้เรื่องเลยครับ มันก็เป็นปัญหามันอยู่ที่เครดิตของตัวคนขายนะฮะ แต่ของคุณมาลัยนี่เขาคัดทิ้งนี่คือกาแฟคัดทิ้งนะครับเนี่ยตัวเนี้ย ของคุณมากาแฟคุณมาลัยคอฟฟี่เนี่ยคัดทิ้งไม่มีเอาอย่างนี้มาใช้ นะฮะก็ เวลาตอนนี้ก็ไป9นาทีนะฮะกาแฟ defect ฮะ182นาที100เซลเซียสแล้ว เอาอาลง ลงขึ้นขึ้นตามเรื่องตำราสไตล์คุณมาลัยเขาอะฮะปรับขึ้นปรับลงนะฮะ ใช้แก๊สเท่าไหร่
เบอร์สอง
เบอร์ 1.5 เลย
เบอร์สอง
ไม่ใช่ 1.5 การดูแก๊สต้องดูกลางลูกแก๊สแคกแล้วพอแล้วไม่ต้องมาเพิ่มแล้ว
อากาศมันชื้น
ดูเปลวไฟอ๋อฝนมันตกอากาศชื้นเหรอคุณมาลัยฝนมันตก ตอนนี้บ้านเราฝนตกอยู่อากาศชื้น เปลวไฟแดงๆเรื่อยๆเลยฮะ ไม่เห็นเปลวไฟเลย ขึ้นแต่ความร้อนฟาเรนขึ้นไปอย่างเดียว เห็นไหมฮะ
ไม่ร้อนเหมือนกัน
ก็จะไม่มีเขม่าเครื่องเราก็จะไม่มีกลิ่นเขม่าไปรบกวนเม็ดกาแฟเลย เราใช้เป็นทาง2ชั้นสเตนเลสสตีลนะฮะ ดังนั้นกาแฟมันค่อนข้างคั่วคุณภาพมันดีมันไม่เบาแก๊สเหรอ ไม่เบาแก๊สเหรอมันแคกแล้วอ่ะพอมันแคกแล้วอ่ะแคกรัวๆเงี้ย ก็จะเบาแก๊สนะครับ ฟังเสียงได้ยินไหมเอ่ย อ่ะคุณมาอะไรดึงมาดูซิ กาแฟ defect จะเป็นไงมั่งเม็ดเสียเม็ดแตกเม็ดอะไรโอ้โหยังกริบเลยอุ้ย กาแฟ defect นะเนี่ยโอ้โหคั่วซะเนียนกริบเลย ตายแล้ว ยังไม่เห็นไหมเห็นไหมเม็ดดำเม็ดอะไรโผล่มาเห็นไหม
ฝีมือระดับ
เชื้อลงเชื้อรา
ฝีมือระดับนี้แล้ว
โอเค โอ้ฝีมือคุณมาอะไรแค่นั้นเลยฮะฝีมือเลยใช่ไหมถ้าไม่มีเครื่องคั่วศิวทายินทำได้ไหม
พวกกระทะก็ได้
นี่ต้องใช้เตามหาเศรษฐีของลุงรับรองคั่วแล้วรวยคั่วกระทะ
ใช้เตามหาเศรษฐีแล้ว
เอาไหม
พวกเครื่องคิดว่าทีนี้ไม่รวย
ต้องเอาเครื่องคั่วทั้งทำเครื่องคั่วกาแฟรุ่น คั่วมหาเศรษฐี มันจะได้คนคั่วจะได้รวยกัน
พวกแบบนี้ไม่รวยสักทีไหม
คนอื่นเขารวยไปแล้วแหละ มีคุณนายไม่รวยคนเดียว
รวยได้ไง
คือบ้านผมตอนนี้ฝนตกนะครับเนี่ยมันว่าคุณมาลัยก็เลยเร่งแก๊สหน่อยนะฮะเพราะว่าความชื้นมันมานะฮะ ฝนตกอยู่ครับตอนนี้ให้ดูกัน ฟังเสียงกันก่อน เปาะแปะเปาะแปะ ฝนตกอยู่นะครับตอนนี้ฮะชื้นๆนะฮะ พอชื้นเนี่ยความเราก็ต้องให้ความร้อนนิดนึงเพิ่มขึ้นนิดนึงนะฮะ นี่ขนาดคั่วที่ความร้อน มีฝนตกนะฮะก็คั่วความชื้นๆเยอะอากาศชื้นๆเลย แล้วก็เพิ่มแก๊สนิดนึงนะฮะ
นอกบ้านจะบอก
เป็นไงคุณมาลัยโอเคป่ะ ดูกัน คั่วทำการความชื้น
เก็บไม่ได้เลย
เป็นไงมั่ง ฮะ เป็นไรนะ
พวกกลาง
คั่วกลางเสร็จแล้วโอ้โหกาแฟ defect วะเนี่ย
เดี๋ยวนะ
แน่ใจกาแฟ defect กันเนี่ยฮะ
กาแฟดีเสร็จ
นี่คือกาแฟทิ้งของเธอเหรอ โอ้โหนี่กาแฟทิ้งของมาลัยนะเนี่ย กิฟขนาดนี้ยังบอกทิ้งอีกโอ้โห
เอาไปกินด้วย
เอาป่ะไปกินไหมใครจะกินมาขอได้นะครับเนี่ยกาแฟ defect นะครับมีครับ1 กิโลกรัม FC คนไหนดูแล้วอยากได้นะครับมากินว่า defect เป็นยังไง คืออยากลองกาแฟ defect อะคือมีกาแฟมีปัญหาเนี่ย เป็นยังไงเนี่ยขอได้เลยครับ เนี่ย1 โลเนี่ยแบ่งให้ได้ครับ แบ่งไปกินลองชิมดูว่า
ไม่ค่าส่งเองนะ
กาแฟมีปัญหาออกค่าส่งเองใช่ไหม
เออ
แล้วค่าถุงค่าส่งที่ค่าส่งค่าส่งพอ
ค่ากล่องด้วย
ค่ากล่องด้วยใช่ไหม
ช่วงนี้แม่งคิดราคาทุกอย่างเลย
ขึ้นราคาหมดเลยเหรอ เราก็ให้ฟรีนะครับแต่ว่า
โอ้ควัน
ต้อง เนี่ยเห็นไหม
ควัน
คุณอะเห็นไหมกาแฟ defect อ่ะมันจะควันมันอลังการมากเลยครับ อย่างวันนั้นที่เราคั่วที่ตรงภูเก็ตไม่มีควันเลย กาแฟสะอาดจะไม่มีควันเลย
บ้านมันก็ได้
สังเกตจากควันมันก็ได้แล้วกาแฟ defect ไม่ defect อ่ะ ไหนดูซิ
อ่ะ
โอ้โห defect วะเนี่ย
พิเศษเนี่ย
ผมคัดผิดหรือเปล่าเนี่ยนะ
โอ้ยเม็ดมันไม่สวย
เอาไม่สวย
ไปดูเม็ดที่ยังไม่คั่วดิดูไม่ได้เลย
เหรอคือก็อย่างเงี้ยเม็ดยังไม่คั่วดูไม่ได้พอคั่วแล้วเนียนกริบเลยไหม
แต่ดูว่าเม็ดที่คั่ว
นั้นกาแฟราคาถูกก็สามารถทำได้ทั้งนั้นนะครับทำให้มันดีแต่ เสือไทยยินไม่ทำคุณมาลัยไม่ขายใช่ไหม
ไม่ขายอ่ะ
ไม่ขายครับเราขายคุณภาพ
ทิ้งอย่างเดียว
นี่คัดทิ้งอย่างเดียวนะฮะ
ขอซื้อก็ไม่ขายนะทิ้งนะ
ทิ้งเลย มันอันตรายต่อสุขภาพครับทั้งเชื้อราเม็ดแตก เม็ดสีประหลาดอะไรเงี้ยเราก็จะคัดทิ้งหมดเลยเนาะ
ไม่ทำนะ ทำ
อุณหภูมิไปถึงเท่าไหร่เรา213แล้ว
เปิดซีรีส์ไม่พอแล้ว
พอยังพอแล้วนะควันมันเยอะแล้วไปแล้วเดี๋ยวชาวบ้านเขามา เดี๋ยวนักร้องมาโอเค การคั่วกาแฟ defect ด้วยเครื่องคั่วกาแฟศิลปทายิน โดยคุณมาลัย ใครสนใจกาแฟ คุณภาพดีๆ ของมาลัยคอฟฟี่ติดต่อที่ไหนครับคุณมาลัย
ต่อมาลัยคอฟฟี่ไง
มาลัยคอฟฟี่เบอร์ครับติดต่อยังไงครับขายของหน่อยเนาะ
นี่ ไป add ไลน์เลย061
เบอร์อะไรนะ add ไลน์061
178
178
2907
2907โอเค
สวยนะ
ดูสิ ช่างปิดแขนกวนก่อน ปิดแขนกวนก่อนเลยปิดแขนกวนเลย ปิดแขนกวน ดูสิเป็นไงเห็นปะ กาแฟ defect กับสีมันจะประหลาดประหลาด
กินดีไฟ
ไฟก่อน
ต้องดีไฟมันทิ้ง
เห็นไหม เห็นไหมว่ามันเนี่ยเห็นไหม
ไม้ไม่ไฟ
เราช่วงท้ายไม่หรี่ไฟ
เป็นเลยแบบ
มันเลยดำใช่ป่ะอ๋อช่วงท้ายไม่หรี่ไฟ
กินเล่นไฟแบบ
มันเลยโดดหน่อย ช่วงท้ายลืมหรี่ไฟฮะคุณมาอะไรบอกเลยโดดหน่อยนะฮะ ช่วงท้ายต้องหรี่ไฟนะครับไม่งั้นเลือดเห็นไหมกราฟมันขึ้นโดดช่วงนึงเพราะมันเคี้ยแคกเนี่ย แคกหนึ่งแคกสองมันโดดมันจะไหม้ฮะอย่างเงี้ย ดูกราฟอะครับนะฮะเนี่ย
ที่ชงให้เสือชงกิน กินอะ
ฮะ
พรุ่งนี้ชงให้กิน
<laughs> มีให้ช่วยกิน
ช่างเอาไหม
ช่างเอาป่ะเอาไปกินไหม เอาป่ะ
ช่างเห็นเม็ด
เห็นป่ะคือมันสวยนะดูดีนะ
เห็นเม็ด เห็นเม็ด
ก็ยังสวยอยู่นะ
แต่ มันก็สวยอยู่ก็
เดี๋ยว หนูจะให้ดูเม็ดมันนะ
โทษนะแบบว่าเขาขายกันน่ะ
ถ้าคนไม่รู้เรื่องกาแฟเขาก็จะไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
ถ้าจะดูว่ามันใช้ได้
ไม่รู้เรื่องเลยครับมันก็จะหยิบผิดเม็ดไม่เดียว
ก็ถือว่าโอเค
นี่ยังไม่คั่ว
ไหนไม่คั่วไหนไม่คั่วไหน
นี่ไงยังกินเนี่ยนะอยากกินปะล่ะ
เมื่อกี้ยังไม่คั่ว
อยากกินปะล่ะ
อยากกินไหม
เออ
ยังไม่คั่วเนี่ยพอคั่วเสร็จมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ดูดีครับ
ก็ยังสวย
สวยอยู่ไงแต่ทีนี้ <coughs> มันขึ้นอยู่เครดิตคนทำไงถ้าอย่างคุณมาลัยก็ทำเนี่ยของเสือไทยยินทำเนี่ยเราก็จะคัดทิ้งหมดนะฮะ
มันอยู่ที่เครื่องด้วย
เราก็ไม่ใช้เครื่องด้วยเครื่องดีด้วยนะ <laughs> เข้าทางด้วยเข้าทางก็ดีเลย คือเครื่องเราเป็นถัง2ชั้น
อารมณ์ดิหอมไหม
ไฟจะนุ่มๆไฟก็อินฟราเรดแทบไม่มีเปลวไฟมีแต่ความร้อนขึ้นไปอย่างเดียวนะฮะ
แล้วเราก็มาขอหนู ไม่กล้าให้เขา
มันอยู่ที่เครื่องแล้วก็อยู่ที่ช่างประกอบ
ช่างประกอบด้วยใช่ไหม
แล้วอยู่คนที่คนคั่ว
คนคั่วด้วยใช่ไหมคนออกแบบไม่เกี่ยวนี่ คนออกแบบไม่เกี่ยวใช่ไหมนะเนี่ยช่างกับคนคั่วอย่างเดียวใช่ไหม
ไม่ออกแบบ เออ
คนออกแบบไม่สนเลยไม่รู้เรื่องเลยคนออกแบบนี่มันไม่ อันนี้เครื่องเราจะบายฟังก่อนนะเครื่องเราจะเป็นรุ่นทองแดงแล้วก็ข้างในถังเป็นสเตนเลส2ชั้นนะครับ เรื่องกลิ่น defect หรือกลิ่นสนิมหรือกลิ่นอะไรที่มันสะสมน้ำมันที่ติดอยู่ในถังมันไม่มีเลยฮะเครื่องเราอะฮะ เป็นไงคุณมาอะไรเป็นไงมั่งกลิ่นเป็นไงมั่ง
แล้วมันมีอารมณ์มากเหมือนนะ
มันมีแต่ก็สีมันสวยขนาดนี้มันต้องมีอโรมาดิ
ถ้าเราไปกินไหม
สีมันสวยแต่แค่ว่าคุณนะคัดทิ้งเยอะเยอะไปหน่อย แต่ว่าโอเคก็เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้าของคุณมาลัย
ไม่เอาเดี๋ยวเสียลูกค้า
เสือทายินนะครับจะได้กาแฟดีๆสนใจกาแฟดีๆจากเสือทายินก็อย่าลืมนะครับ
แล้วจ้าไปกินไหม
061 178 2907
มันมีจากเครื่องไงมันมีเม็ดดีด้วยเม็ดเสียด้วยไง
เม็ดดีมันเยอะไงที่คัดออกใช่ไหม
ใช่
ก็ดีมั่งเสียมั่งแหละนิดหน่อยแต่ว่า
เสียขาดลง
เราสามารถทำให้มันดีได้แหละแต่ว่า
หนูเอาไว้สอนด้วยไง
ไว้สอนไว้ลองเครื่องไว้มันขัดถังให้มันสะอาดสะอาดอะไรเงี้ย เราคั่วไปขัดถัง
เอา ไว้สอนไง สอนคนคั่ว หนูเอาไว้สอนคนคั่ว ถ้าคั่วตัวนี้ได้ก็คือแบบ ผ่านหล
พอตัวนี้ได้แล้วสวยอย่างนี้นะ
ักสูตร
มึงไปเถอะมึงเจอกาแฟดีๆนะ <laughs> ง่ายเลย จะคั่วจริงต้องคั่วกาแฟอย่างเงี้ยมันถึงจะรู้เรื่องว่า
ถ้าคั่วได้เขาจะถ้าคั่วตัวนี้ให้เสมอได้เขาจะเข้าใจ
อย่างเงี้ยยังพลาดเพราะตอนปลายไม่ยอมลดไฟ
ถ้าคั่วกาแฟถ้าคั่วกาแฟดีอ่ะ
ง่ายอยู่แล้ว
คั่วยังไงคั่วได้คั่วตัวนี้ก็คั่วยาก
กาแฟดีง่ายในของคุณภาพนะครับสุวัฒยินนะชุดนี้ 140,000 บาท สีทองแดงพร้อมไซโคลนสเตนเลสสตีลนะฮะแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับตัวนี้นะฮะ โอเค1 กิโลกรัมนะเอาช่างว่าอะไร
เป็น
ลม อ้าวปิดพัดลมอยู่ มันชื้นไง มันชื้นถ้าเกิดตอนนี้อากาศเราชื้น ฝนตกไงถ้าชื้นเนี่ยเราพัดลมเยอะไปเนี่ยน้ำจะเกาะที่เมล็ดกาแฟ มันจะหืนง่ายมาก ถ้าใครอยากเอาก็เอาไปเดี๋ยวมันจะเก็บไว้ไม่ได้ อย่าลืมนะใครสนใจนะกาแฟตรงนี้นะฮะ ขอมาได้เลยครับฟรีครับถ้ากล้ากินนะครับ จริงๆก็เอาไปทำอย่างอื่นได้นะทำสครับสบู่ก็ได้สครับก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ของเสียหรอกครับแต่ว่า ไม่แนะนำให้กินเฉยๆครับแค่นั้นเองครับไม่มีอะไร นะครับก็วันนี้ก็จบกันแล้วแค่นี้เดี๋ยวเจ้าของเครื่องนะฮะคุณโจนะฮะ จังหวัดตากนะ แล้วก็คุณอะไรวะที่แม่ฮ่องสอนนี่คุณอะไรวะ
ทรงวุฒิ
คุณทรงวุฒิเหรอโอเคอยู่โน่นนะเครื่องคุณเดี๋ยววันจันทร์ไปส่งที่นี่ที่เสงให้นะครับพอดีพรุ่งนี้ผมต้องไปต่างจังหวัดแล้วไม่ว่างไปส่งแล้วเพิ่งตีรังเสร็จเมื่อกี้นะครับ
เอาไปกินนะ
ก็ไม่ยากอะไรเดี๋ยวนี้ก็ การคั่วกาแฟก็เริ่มเป็นสิ่งที่ง่ายๆร้านทุกร้านทำได้เองหมด
รอเครื่องรอเครื่องเลยนะ
ช่วง
เครื่องอะไรเครื่องชงเหรอเครื่องชง
ไปหา คุณไปหาซ่อน
บริจาคให้ช่างคนไป
ไปหาซ่อนซากกันก่อน
โน่นตัวลำเมืองหลังบ้านนั่นน่ะ
ไปหาซากกันก่อน
มันไม่ได้เสียอะไรหรอกแต่ว่ามันดองไว้2 ปีแล้ว
หนูมันแทะ
จนหนูแทะหมดแล้วมั้งกูว่า
ไปหาคุยเกียประกอบ
ต้องไปรื้อซาก มาทำเครื่องชง
หนู
โอเคเลยระดับโอเคเลย
ก็เป็นบ้านไปแล้ว
ก็เสร็จหมดเรียบร้อยก็พรุ่งนี้รอไปส่งนะคุณโจนะ โอเคครับขอบคุณมากครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่คุณสนใจเครื่องคั่วกาแฟเชียงรายก็มาได้เลย มีเครื่องรออยู่เครื่องชมพูแดง ขาว แล้วก็ทองแดงทองเหลืองอยู่ด้วย4 ตัว
โอ้
มีสีดำข้างหลังอีก 3-4 ตัวนะฮะ ก็จองไว้อยู่แล้วใกล้หมดแล้วนะครับก็
กินได้
จะเอารีบมา
ได้
กินได้บางคนเขาก็ขายกัน
ใช่ โอ้มันคนละ
เขาก็ขายกันเราก็พูดยังไงอะเขาขายกันอะเราก็ไม่รู้พูดยังไงนะ
แยก นี่มันมีเม็ดดีด้วยมันใช้เครื่องยิงไง
อืม
แล้วยิงเม็ดดีด้วย
แต่จริงๆแล้วก็ ผมว่ายังไงก็ดีกว่า กาแฟอย่างอื่นหลายอย่างที่ว่าขายในตลาดเยอะอะ
แต่ถ้าเคยกินของหนูแล้วมันกินที่อื่นไม่ได้เนี่ย
มันก็จะสวยเลย
มันปวดหัว
มันดูสวยอะมันกินแต่มัน
สวย
นี่มันนี่
ก็แล้วแต่ดวงอะเนาะกินตรงเนี้ย
มันจะผะอืดผะอมนะ
สิ่งเนี้ย ใครดูเพิ่งมาดูย้อนหลังนะฮะว่ากาแฟเม็ดดิบนี้เป็นยังไงก่อนคั่วแล้วมาคั่วเสร็จแล้วเป็นยังไง
ไม่เป็นไร ไม่ถ้าตรงนี้กินไม่เป็นไรหรอกแต่มันมีอาการผะอืดผะอม ว่ามันมีเชื้อรา
กินแล้วมีผะอืดผะอมกินแล้วปวดหัว
ใช่นั่นแหละมันจะมีอาการข้างเคียง บอกคนบอกว่าแพ้กาแฟมันไม่ได้แพ้กาแฟ
กาแฟไม่แพ้หรอกแพ้เนี่ย
กาแฟมันเป็นเชื้อรา
แต่
แพ้เชื้อราแพ้ทุกอย่างอะไรเม็ดอะ
เอาไปคั่วโดนความร้อนเข้าไปอีกบางคนบอกว่าคั่วโดนความร้อนเชื้อโรคตายจ้า เชื้อโรคมันตาย
ร้อนไม่พอ
อย่างอื่นมันจะเกิดอ่ะสารก่อมะเร็งโดยตรงเลยไม่ต้องอ้อมเลยอ่ะ
มันคือมันเวลามันซากเชื้อราอยู่หรือว่า เขาเรียกสปอร์ครับเชื้อรานะมันตัวเชื้อมันตายครับแต่ว่าไข่มันจะยังอยู่ครับ นะฮะแล้วก็มันไม่ได้ไข่หรอกที่สปอร์มันนะพร้อมที่จะแพร่พันธุ์ต่อนะ
ที่อยู่ในท้อง
ก็แปรรูปเป็น สารก่อมะเร็ง carcinogen หรือว่า ออคาท็อกซินหรืออะฟลาท็อกซินพวกนี้ แนะนำว่าอันตรายควรจะเป็นไปได้ก็คั่วเองกินก็สบายใจดี ซื้อเครื่องคั่วเสือตายินไป140,000นั่นเองครับแล้วไปคั่วกินที่บ้านครับ กินประมาณสัก10 ปีก็คือมันคืนทุน
เขาบอกว่า คั่วนะคะกินไม่ได้
คั่วที่10 ปีคือทุน ก็ทำเป็นอาชีพได้นะฮะอันนี้คือเครื่องคั่วมหาเศรษฐีเลยตัวนี้ครับผมครับ
อ้าว กินได้ไม่ได้นี่ไงปิดเครื่องไม่ได้อัดให้เขา
อะไร ปิดเครื่องอัดเครื่องเขาคืออะไร
อัดให้ลูกค้าไง
อัดเครื่องกับพี่ที่ปิดเครื่องไหน
นี่ไงเปิดเครื่องไงเปิด
อ๋อเดี๋ยวอัดใหม่เดี๋ยวอัดใหม่เดี๋ยวอัดใหม่ไม่ได้เดี๋ยวเราเครื่องเย็นเดี๋ยวอัดใหม่ตอนนี้เราก็จบการคั่วสาธิตให้ดูแล้วว่าทดสอบไปหมดแล้วอันนี้ของคุณโจนะฮะนะก็เดี๋ยวจะบันทึกการเปิดปิดเครื่องใหม่ตอนเครื่องเย็นแล้ว งานเพิ่งเสร็จเนี่ย 2 ทุ่มแล้วมั้ง ช่างก็ดึกละผมก็ดึกละวันนี้เหนื่อยมาก
วันนี้ไม่ได้ไปด้วยนะ
ไม่ไรเดี๋ยวผมมีพลขับอีกหนึ่งคนครับผมครับ คุณมาอะไรดีไม่ได้ไปคุณมางานคั่วเยอะครับตอนนี้ก็ จะไม่ได้ไปสอนถึงที่นะครับ
40,000 กิโล
มีแต่
รอออเดอร์40,000 กิโล
เท่าไหร่นะ
40,000
40,000 กิโล 40,000 กิโลก็ คั่ววันละ100 โลก็แค่เท่าไหร่วะ400 วันก็ปีกว่าๆเองแป๊บเดียวก็เสร็จปีเดียวปีกว่าๆปีครึ่ง
เดือนหนึ่ง
ปีครึ่งฮะ
เดือนหนึ่ง
บ้าเดือนหนึ่งมึง
ไม่ บอกรับแค่เดือนละ
ไปคั่วใหม่ไปมึงบ้าเดือน40 ตันมึงบ้าละไปคุยกับขี้เลย
รับไปแค่เดือนละ3 ตันใค
แหมเวอร์โมเวอร์ไปละ
รอยากได้ออเดอร์ทักมาจะแบ่งให้ ไม่ต้อง
<laughs> จะได้จริงเหรอแหมขี้โม้
ฮะ
ไม่กาแฟ 40
ถ้าออกโรงเองอะได้อยู่แล้วแต่ฉันขี้เกียจไงมันเยอะเกิน
จริงเหนื่อยบางที
เหนื่อย
ทำมากไปก็เหนื่อยนะฮะเอา พอสมควรพอนะฮะอย่าเพิ่งแบ่งกันไปใครอยากได้เครื่องคั่วกาแฟเราก็แบ่งให้ใช้กันไปสอนวิชาให้ไป
คั่วหมดโรงงานนี้ยังไม่มี
อะไรนะ
หมดโรงงานนี้ยังไม่ได้เลย
คั่วหมดแล้วงานนี้ไม่ได้เลยนะมีกี่ตันเองกับเราอะ 2-3 ตันเอง
จะไปหากาแฟที่ไหนมาคั่วให้เนี่ย
ปีนี้หากาแฟยากเลย มันหายากยากปีนี้
แล้วเอา
ต้อง
คั่วเสร็จเลย
คั่วอะไรนะ
คั่วเสร็จเลย300 บาทเอาปะล่ะ
คั่วเสีย300 บาท40 ตันเนี่ยนะ
สี่ เออไม่เอาอ่ะ
ไปคุยกับขี้ไป แค่ซื้อมา200 กว่าบาทแล้วบ้าไปแล้ว
แฟเกรดเอนะเว้ย
เกรดเอ200 กว่าบาทแล้วบ้าเลยไปคุยกับขี้เลยครับพี่น้อง ไม่เอาครับไม่ทำครับงานที่
รอ
ไม่มีกำไรแล้วก็ทำให้เสียสุขภาพเราแล้วก็ มันเสี่ยงเวอร์ไปนั่นนี่เยอะไปเราไม่ทำครับเราทำเฉพาะ
ผู้สั่งมา250คั่วหายไป 20 กรัม300ละยังไม่ได้ค่าแก๊สเลย
งานพรีเมียม
ยังไม่ได้ค่าถุงเลย
ก็ช่างเขาใครทำก็ทำช่างเขาผมไม่ทำโอเคขอบคุณมากครับท่านก็ทุกผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามผลงานเรานะครับพรุ่งนี้ก็ ใครอยากไปดูที่ อำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็อยู่แถวนั้นใกล้ๆอยากไปดูก็ไปดูได้ช่วงเที่ยงถึงบ่ายๆเนาะก็โทรมาหาผมหรือซิปถามมานะครับนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ